ไปนะจะเอากันไปจริงๆนะไม่รู้มันตายแล้วยังเลย
เหรอจะเอาไปเหรอ
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปไหมแม่ ไปบ้านอาป๊อกไหม
ไปไหม ไป
ไปเหรอ นอนไปได้
ถ้าหากว่าเขา อย่างนี้น่าไปนะ
บังสุกุล ที่วัดลาดนิยม
เยอะแม่เลยโอดทาง
สมัยก่อน
ต่างคนต่างท
ใครมาก็ทำไป วางเธอของปู่ไง
ไม่รู้ นู่น
ำเขายังไม่มาสิ
ต้นตระกูลอันนู้นขานู่น บัวนู่น ทูกเขามาปักแล้วเมื่อกี้มั้ง
นั่นแหละวางพี่ที่อันที่อันพี่วางที่วางที่อันวางไปเลยวาง
ทีนี้ไม่ได้จุดมั้ง ไม่ได้จุด
ไม่จุดอ่ะ
เนี่ย อันเนี้ยต้นตระกูล
เออนี่แหละ
นี่ตาอยู่นี่
นี่ตากระยายอยู่นี่นอกนั้นก็เป็น รุ่น
ใช่
ลุงแล้ว
สมัยก่อนเมื่อปี35 35มากับยายมาเป็นเอาวางทุกแม่วางให้ทุกผืนทุกกดแม่งเลย มากับยายเทียนได้ทอนนะว่าเฮ้ยมาผมเป็นเด็กวัดวางแม่ทุกกด
สวัสดีครับสวัสดีครับ เกือบไม่ได้มาวันนี้
ว่าวันนี้เห็นมาถึงสาย
แต่ว่ามันต้องมันตัวยาว
นี่ขอบคุณค่ะ เตอร์ลูกเตอร์เตอร์เอาตังค์ให้ยายด้วยลูก
ผ่านมาแล้ว 36 ปี เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2527 นะ แต่งงานที่บ้าน หลังเขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร นี่แม่ผม
มึงบ่หันสายตาที่จุอ้ายไปมองมันกะ
นี่ สุนทรแก้วปฐม
ขนาดปีเกิดของ
กับอัครชัยกิจสาลี 2527 นะ 36 ปีผ่านมานี่แม่แอดนี่ นี่แม่ยายผม
วินาทีแรกที่กูหัน
วสองวสอง